สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ในเวลามาอัปเดตกันแบบรวดเร็วฉับไวกับกิจกรรมของช่องเรากันอีกครั้งแล้วนะคะ และวันนี้รายการของเราก็ขอพาคุณผู้ชมมากันที่งาน Music for Your Wellness EP 1 กิจกรรมดีๆของ Mega We Care ผู้นำตลาดของกลุ่มผลิตภัณฑ์บำรุงสุขภาพในประเทศไทย ที่ได้จัดงาน Music for Your Wellness EP 1 คอนเสิร์ตเพื่อสุขภาพท่ามกลางขุนเขาและธรรมชาติ ที่จัดขึ้นภายใต้แนวคิดการมีสุขภาพดี โดยการใช้ดนตรีบำบัด พร้อมเปิดตัว Wellness We Care Center ศูนย์สุขภาพเพื่อป้องกัน และพลิกผันโรคด้วยตัวเอง ซึ่งก่อตั้งโดย Mega We Care เพื่อให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น และหวังให้ที่นี่เป็นศูนย์กลางในการเผยแพร่องค์ความรู้ ตลอดจนมีส่วนช่วยในการปรับทัศนคติ พฤติกรรม และบำบัดฟื้นฟูสุขภาพจากภายใน เพื่อป้องกันและพลิกผันโรคด้วยตัวเอง โดยไม่ต้องพึ่งพาการใช้ยา ซึ่งบรรยากาศภายในงานจะเป็นยังไง เราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ นอกจากความรู้เรื่องสุขภาพ ทุกคนภายในงานยังมีโอกาสได้ลิ้มลองอาหารสุขภาพในแบบ Plant-based Whole Food ซึ่งเน้นการใช้พืชผักเป็นวัตถุหลัก อีกทั้งยังไม่ใช้น้ำมันและน้ำตาลในการปรุงอาหาร แต่ยังไม่หมดเท่านั้นนะคะ เพราะไฮไลท์ที่สำคัญในงานนี้ Mega We Care ยังเลือกนำเอาเสียงเพลง มาใช้เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสุขภาพที่ดี และเป็นการผ่อนคลายจิตใจ ในรูปแบบของคอนเสิร์ต ผ่านท่วงทำนองและความไพเราะ จากศิลปินชื่อดังอย่าง The ตู่ Finger Style โตศักดิ์สิทธิ์เวชสุภาพร และแอมสาวลักษณ์ลีลบุตร และวันนี้เรามีบทสัมภาษณ์ของนายแพทย์สัน ใจยอดศิลป์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารศูนย์ Wellness We Care Center ที่พูดถึงงานในครั้งนี้มาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ
การจัดตั้ง ศูนย์สุขภาพ Wellness We Care นะฮะ เป้าหมายก็คือ จะสอน ฝึกอบรมให้คนทั่วไปและบุคลากรทางการแพทย์ ให้รู้วิธี ป้องกันและพลิกผัน โรคเรื้อรังของตัวเองด้วยตัวเองนะนั่นคือเป้าหมายนะฮะ
และนี่ก็คือภาพบรรยากาศของงาน Music for Your Wellness EP 1 ที่รายการของเราได้นำมาฝากคุณผู้ชมกันนั่นเองค่ะ ซึ่งใครที่อยากจะมาร่วมสุขภาพดีไปด้วยกันแล้วล่ะก็ สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.megawecare.co.th หรือโทร 02 038 5115 ค่ะสำหรับวันนี้รายการของเราคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ